โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ นะโมนะมาวันทาใสเก่า ไหว้พระเจ้าองค์เลิศนาโถ ทั้งนะโมสังโฆพร้อมธรรม ไหว้ผู้สั่งครูบาอาจารย์ ผู้ประทานสอนศิลปศาสตร์ ผู้ฉลาดฮู้เข้าแต่งกลอน ขอวิงวอนเจ้าไทยทุกคน ที่เกิดอยู่ในถิ่นแหลมทอง พวกเฮาครองมรดกสืบไว้ รักษาไว้เป็นเกียรติศักดิ์ศรี
มาถ่າຍວິດີໂອ
ของเฮาดีเอามาอวดอ้าง ให้กับ น าฏศิลป์เป็นผู้ของเก่า พวกผู้เฒ่าฟังแล้วม่วนหู พวกเป็นครูสั่งสอนสืบไว้ รักษาไว้ในฮีตโบราณ ตามตำนานหนองหานเมืองใหญ่ รักษาไว้เป็นลูกหลาน ผู้เพิ่นก่อสร้างบุญบั้งไฟ มีเงื่อนไขบั้งไฟมาแข่ง ผู้เพิ่นแต่งละคือพญาขอม พวกคนซ้อมพญาหางหาว ทำฟังฟ้าวให้ศรีวิไล ประกาศไปทุกหนทุกแห่ง บ่ได้แบ่งบ้านนอกบ้านนา มีธิดาคนสวยนางไทย นำมาได้เป็นยอดนารี บุญนางนี้ได้เป็นลูกเจ้า สาไปเล่าผาแดงเสียงเทียน ทำปากเพียนบั้งไฟไผขึ้น